Lion Bike สวัสดีค่ะ รุ่นกระบะทั้ง สาม รุ่นนะคะ เข้าครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาทดลองขับคันจริงที่หน้าร้านเราก่อนได้นะคะ รุ่นแรกนะคะ SP-TT4 นะคะ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ขนาดแบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ เป็นกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะคะ สามารถเปิดข้างได้ เปิดท้ายได้นะคะ แล้วก็ยกดัมได้นะคะ รุ่นที่สองนะคะ จะเป็น SPR-TT4 นะคะ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ เป็น สาม ล้อกระบะนะคะ หลังคาแค่ครึ่งเดียวนะคะ สามารถเปิดท้ายได้ เปิดข้างได้นะคะ ยกดัมได้นะคะ รุ่นที่สามนะคะ SPR สอง ที ที สี่ นะคะ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ เป็นรุ่นกระบะหลังคายาว สามารถเปิด อ่า เปิดท้ายได้ เปิดข้างได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถยกดัมได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดเข้าบ้านเขียวด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเบอร์ด้านล่างนี้ก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะ